สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะคะเนาะ มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ เพื่อ เอ่อ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะ cardio สนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ ก็ค่ะ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ไปก็ จะ ไม่ค่อยอยากจะออกนะคะ มาค่ะ มาออกไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ น้องลิลลี่ก็นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ มาค่ะ cardio สนุกสนุกไปด้วยกันค่ะ อ่า เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ ยี่สิบครั้งขึ้นแล้วกันนะคะ ต่อยไปข้างหน้าค่ะ ไปค่ะ สลับไปมาค่ะ อ่ะ ย่อไปข้างค่ะ ลองเพลงกล่อมตัวเองนะจ๊ะ ง่วงแล้วจ้ะ ลองเพลงกล่อมตัวเอง เดี๋ยวก็รับจ้ะ แม่ลูกอ่อนนะคะเนาะ เลี้ยงลูกควบคู่กันไปกันด้วยกัน ออกกำลังกายไป ขยับร่างกายไปจ้ะ <laughs> พี่ๆไปดูอ่า โทรศัพท์กันค่ะเนาะ ก็เลยเล่นอยู่คนเดียวจ้ะ เล่นนั่งให้กำลังใจแม่อยู่ ออก ออกควบคู่กับลูกไปเลยจ้ะ รับแล้วจ้ะ รับ รับ รับคามือจ้ะ ง่วงนอน ถ้าน้องง่วงนอนน้องจะจะร้องเพลงกล่อมตัวเองจ้ะแล้วก็หลับให้แม่กาวโยกไปโยกมาแบบนี้ก็หลับจ้ะ หลับแล้วจ้ะ หลับคามือ โอเคจ้ะเดี๋ยวแม่กาวพาน้องลิลลี่ไปนอนก่อนนะคะเดี๋ยวแม่กาวมาออกใหม่จ้ะ หลับจ้ะ บ๊ายบายจ้า